โรคไตกินขนมอะไรได้บ้างสำหรับคนเป็นโรคไตนะคะ แนะนำให้กินขนมที่ทำมาจากกลุ่มแป้งปลอดโปรตีน ซึ่งจะให้พลังงานแก่ร่างกาย หลีกเลี่ยงขนมที่มีฟอสฟอรัสสูง และหากใส่กะทิ แนะนำว่าเป็นกะทิธัญพืชแทนนะคะ มาดูกันค่ะว่ามีขนมอะไรบ้าง 1. สาคูทำมาจากมันสำปะหลัง ไม่มีโปรตีน ถ้าไม่ใส่ถั่วหรือกะทิที่มากเกินไป สามารถทานได้ค่ะ 2. สลิม ไม่ใส่กะทิหรือใส่น้อยมาก เส้นทำมาจากแป้งถั่วเขียว ไม่มีโปรตีน โพแทสเซียมต่ำ 3. ขนมชั้น ทำมาจากแป้งมันสำปะหลัง แป้งข้าวเจ้า แป้งเท้ายายม่อม ซึ่งใช้กลุ่มของแป้งปลอดโปรตีนเป็นหลัก คนเป็นไตสามารถทานได้ แต่ต้องไม่ใส่น้ำตาลหรือว่าสารปรุงแต่งมากเกินไปนะคะ 4. เฉาก๊วย แบบไม่เติมน้ำเชื่อมหวานจัด เฉาก๊วยบริสุทธิ์จากต้น เป็นเจลใส ไม่มีโปรตีน แคลอรี่ต่ำ กินแล้วสดชื่น 5. วุ้นใบเตย ไม่ใส่น้ำผลไม้เข้มข้นหรือน้ำเชื่อมที่มากเกินไปจะดีมากเลยค่ะ 6. บัวลอย ทำจากแป้งข้าวเหนียวเป็นหลัก กินแบบไม่ใส่ไข่หวาน แนะนำให้ใส่กะทิน้อยๆ แล้วก็น้ำตาลน้อยๆ ด้วยนะคะ 7. ขนมจาก Green and Organic มีทองม้วนไข่ขาว ขนมข้าวเม่า ขนมเปี๊ยะสูตรโซเดียมต่ำ ทั้งหมดนี้สามารถทานได้ค่ะ เพราะเป็นสูตรที่ทำขึ้นมาเพื่อคนที่เป็นไตโดยเฉพาะ ใครมีข้อสงสัยหรืออยากรู้อะไรเกี่ยวกับโรคไตอีก สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะ